คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกันเช่นเดิมครับกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ครับ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เผอิญมูงวดที่ผ่านมา สิบหก สิงหาคมนี้ เจอเลขเบิ้ลครับบนล่างแหม ไม่ธรรมดาเลยนะครับเลขเบิ้ลบนล่างเนี่ย ยากมากยากมากโดยเฉพาะสูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาถือว่าเข้านะครับเป็นสูตรครบสองตัวล่างมันเลขแปดแปดนะมันก็คงเข้าง่ายนะครับแต่ก็คือยังเราก็แล้วแต่คนจะกันเบิ้ลไม่กันเบิ้ลนะครับสิบหกสิงหาคม เราคำนวณกันนะครับได้เลขหกแปดศูนย์หนึ่งนะครับมีเลขแปดตัวเดียวก็ถือว่าเข้าแล้วครับแปดแปด นะครับแปดแปดนี่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเรียบร้อยครับสูตรนี้นะครับ เราก็จะเอาสูตรนี้มาคำนวณต่อเนื่องถือว่าถูกนะครับแต่มันอาจจะยังไม่สวยงามเพราะว่าเราไม่ได้กันเลขเบิ้ลไว้ตรงนี้นะครับเราไม่ได้กันเลขเบิ้ลไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับคำนวณต่อเนื่องไปได้นะครับสูตรนี้ถึงถือว่าถูกต้อง งวดที่ผ่านมาเราใช้ยังไงนะครับมาดูกันเราใช้หลักแสนครับ บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบห้าเดินหน้าหนึ่งคงที่เป็นสิบหกได้เลขหก หกบวกสองได้เลขแปดนี่แหละครับตัวที่สองเลขแปดนี่แหละแปดบวกสองได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หกแปดศูนย์หนึ่งเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีแปดแปดมีแปดตัวเดียวก็ถือว่าถูกต้อง นี่นะครับสถิติเขาห้างวด นี่ไล่เรียงกันมาครับถ้าจะดูสถิติโดยตรงนี่สองสี่เข้ามา สี่หก หกสี่ แปดสาม สามแปด ห้าสาม เก้าสอง แล้วก็มาแปดแปด เอาครับเราก็คำนวณต่อเนื่องไปเลยครับ ไม่มีอะไรมากมายครับเพราะเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับให้เครดิตเขาไปที่หนึ่งดาวครับ อาจารย์จะเริ่มต้นที่สตาร์ทแค่หนึ่งดาวนะครับถ้าเป็นงวดแรกที่เข้ามานะครับหนึ่งดาว หนึ่งดาวสถิติโดยรวมหกงวดครับ หกงวด หนึ่งกันยายนนะครับเราใช้หลักแสนครับใช้หลักแสนหลักสิบหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหลักแสนเลขเก้า หลักสิบเลขหนึ่ง หน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสอง ไปบวกหนึ่ง สอง สอง หนึ่งคงที่ครับ ผลการคำนวณครับคำนวณไปเลยครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองเดินหน้าหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสอง เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสามครับ สามเดินหน้าสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด รอผลครับจัดเป็นชุดไหมครับ จัดเป็นชุดเราจะได้เป็นสามห้า สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดครับ ทั้งหมดหกชุด นี่นะครับ สูตรนาทีทองนะครับ ครบ สองตัวล่าง เรียบร้อยครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครชื่นชอบสูตรแบบนี้สูตรนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเก่าแล้วใหม่ถือว่าเข้ามางวดที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งดาวแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย